ไม่ได้บ้าไหม ไม่ก็บ้าเหมือนกันแหละครับบ้า บางคนเขาว่าผมบ้ามันเฮ้ยมึงทำไปทำไมวะ มึงทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร บ้าก็ได้ถ้าบ้าแล้วไอ้คงนี้มันได้ดีก็ยอมบ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฟุตบอล108 Walk นะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆของบุรุษท่านหนึ่งนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนานะครับท่านนี้เป็นผู้ที่เลี้ยงเด็กๆนะครับนักฟุตบอลจำนวนร่วมๆ100 คนนะครับเด็กๆเหล่านั้นเป็นเด็กๆที่ขาดโอกาสบางคนเป็นเด็กลูกชาวเขาบางคนพ่อแม่แยกทางกันนะครับเขานำมาเลี้ยงแล้วก็ส่งเสียให้เรียนให้เล่นฟุตบอลเพื่อจะเป็นนักฟุตบอลในอาชีพในต่อไปในอนาคตใช้เงินปีหนึ่งหลายล้านบาทนะครับเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมไปติดตามและไปเกาะติดชีวิตของผู้ชายคนนี้กันครับ ไปครั้งนี้นะครับเราไม่ได้ไปเปล่าๆนะครับเราเอาเสบียงอาหารไปให้เขาด้วยนะครับโดยที่นี่ครับมีไข่มีผักมีมะเขือมีส้มโอ ซึ่งปลูกจากสวนเราเองและเราก็เลี้ยงเองนะครับก็เอาไปฝาก ผมเรียกว่าเสี่ยโหน่งนะครับให้เขาได้ดูแลเด็กๆกันครับบาย แล้วเราก็พาทุกท่านนะครับมาถึงอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับและนี่คือ โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์นะครับอยู่ริมถนนข้างในนี้มีสิ่งที่เราบอกกับท่านผู้ชมเอาไว้ว่าเป็นทั้ง แคมป์ฟุตบอลนะครับเป็นทั้งโรงสีเป็นทั้งสนามฟุตบอลเป็นพิพิธภัณฑ์รถที่สำคัญคือเป็นที่อยู่ของคนใจบุญที่เลี้ยงเด็กเอาไว้เป็นร้อยๆคนอย่างที่เราบอกไปข้างต้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อะคาเดมี่ของโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์เนี่ยนะครับมีคู่แฝดเยอะมากนะครับแล้วก็เคยเป็นข่าวระดับประเทศมาแล้วก็คือมีคู่แฝด2แฝด3มีถึง3คู่ด้วยกันนะครับซึ่งการที่มีลูกแฝดเนี่ยมันก็เป็นภาระที่หนักสำหรับครอบครัวพอสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อลูกแฝดมาอยู่ที่โรงสีแห่งนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็แบ่งเบาภาระไปได้พอสมควรนะครับอ่ะแฝดคู่นี้ชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อย
สวัสดีครับผมนายสิทธิชัยโคชบาลครับชื่อเล่นชื่อต่ายครับ
เราชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมนายสิทธิกรโคชบาลครับชื่อเล่นชื่อตู่ครับ
เป็นคู่แฝด
ใช่ครับ
เล่นตำแหน่งอะไรกันบ้างครับลูก
ผมเล่นเซนเตอร์แบ็คครับ
คนนี้อ่ะ
กองหน้าครับ
กองหน้านะครับ มาอยู่ที่อะคาเดมี่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับลูก
ก็ เปลี่ยนเยอะครับ จาก เริ่มแรกจากที่เข้ามาก็เล่นบอลไม่ค่อยจะเป็นครับแต่ตอนนี้ก็ เริ่มจะเป็นแล้วครับ
ช่วยที่บ้านประหยัดได้ยังไงบ้างการที่เรามาอยู่กินที่นี่ลูก
แบ่งเบาเงินแม่ครับค่าเทอมครับ
อ่าฮะแล้วนี่คู่แฝดคู่นี้สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อชายศพัฒน์ เมืองสุวรรณชื่อเล่นชื่อลุงครับ
ลุงอ้าว
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายยศพล เมืองสุวรรณชื่อเล่นชื่ออาจครับ
อาจเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นกองหน้าครับ เล่นปีกซ้ายครับ
ลุงเล่น ปีกซ้าย
ครับผม
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่แฝดที่มาจากอำเภออะไร
อำเภอเชียงคำครับ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ทั้งคู่ ได้มาอยู่ที่นี่แล้วได้พัฒนาตัวเองไปขนาดไหนลูก
ก็พัฒนาถือว่าระดับหนึ่งครับ จากเล่นบอลไม่เป็นก็ เล่นบอลเป็นครับ
ครับ การที่เราสองคนพี่น้องได้มาอยู่ที่นี่นะครับทำให้ครอบครัว แบ่งเบาภาระไปได้มากน้อยแค่ไหนลูก
แบ่งเบาได้เยอะเลยครับเพราะมี เสี่ยช่วยสนับสนุนครับ
ครับที่บ้านทำอาชีพอะไร
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป
ครับผม
ตอนนี้ เสี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
เสี่ยตอนนี้เสี่ยให้ทุกอย่างเลยครับ
เล่าให้ฟังตั้งแต่วันที่เรามาอยู่ที่นี่เลยครับแล้วก็ มายังไงแล้วก็อยู่ที่นี่ใช้ชีวิตยังไงบ้างเสี่ยเขาดูแลอะไรบ้าง
เริ่มแรก เสี่ยสร้างอะคาเดมี่ครับ เขาก็เชิญ พวกอำเภอแม่ใจครับ มา ผมก็เป็นส่วนร่วมนะครับ
แล้วเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยกินฟรีเรียนฟรี ใช่ไหมครับ
ผม นอนอยู่บ้านครับ
นอนอยู่บ้าน
ผมอยู่แม่ใจนะครับ
แล้วมาซ้อมยังไงบ้าง
ซ้อม เลิกเรียนก็ซ้อมครับ เสาร์อาทิตย์มันจะมีซ้อมอะคาเดมี่ครับ9 โมงถึงเที่ยงอะครับ
ที่นี่ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ความคิด ความพัฒนาครับความขยันครับ
ตอนนี้เล่นอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่เทพศิรินทร์ครับกรุงเทพครับ
อยากจะบอกอะไรกับเสี่ยโหน่งบ้างครับ
ขอบคุณครับ ถ้าไม่มีเสี่ยที่สร้างอะคาเดมี่ครับผมก็ไม่ได้ไปครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอนันตศักดิ์ศรีสมัยนะครับชื่อเล่นชื่อโหน่งนะครับ เป็นเจ้าของ โรงสีแม่ใจอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานี่นะครับครับ
คิดยังไงช่วยพูดถึงการทำ Academy สร้างเด็กครับ
มันเริ่มต้นจากไม่มีอะไรอยากจะส่งบอลเคยทำบอลคนโตแล้ว มันวุ่นวายครับแล้วมันมีผลกระทบกับธุรกิจ ก็เลย อยากจะทำต่อก็เลยอยากจะทำเด็ก แล้วทีนี้พอได้เด็กมาแล้วเนี่ยเด็กพวกนี้ ไม่คิดว่ามันจะน่าสงสารขนาดนี้ชีวิต คือแต่ละคนเนี่ยคือครอบครัว ไม่สมบูรณ์นะครับแตกแยกเยอะ พ่อไม่มีแม่ไม่มีไม่มีพ่อมีแม่ บางคนมีพ่อมีแม่แต่ก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัดเพราะว่างานที่เนี่ยจังหวัดนี้เป็นจังหวัดเล็กๆงานมันน้อยก็ต้องปล่อยให้อยู่กับปู่กับย่า โดยปู่กับย่าเนี่ย ก็ไม่ทันเลยไม่ทันเกมเด็ก แล้วเด็กก็ ไม่ได้รับการสั่งสอนที่ดีนะครับมันก็เลยยาก แล้วพอได้คัดเด็กมา แล้วพอมารู้บอลนู้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ก็เลยยิ่งสงสารมันใหญ่ยิ่งผูกพัน ก็เลยอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะให้สิ่งที่ขาด ให้กับเขาให้ครบนะครับ แล้ว ก็เลยคิดอยากจะมาทำอยากจะช่วย แต่บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะครับก็เราก็จะช่วยแค่ที่เราช่วยได้เอาตามนั้นนะครับ
ผมชอบวิธีการปกครองของเสี่ยมากเลยในการปกครองเด็กๆเหมือนพ่อปกครองลูกเนี่ยจะหนงวิธียังไงบ้างในการที่จะสอนเขา
ครับ
ในการที่จะเรียกว่าใช้ไม้นวมไม้แข็ง
ครับก็มีทั้งนวมทั้งแข็งนะครับก็ให้ความผูกพันความอบอุ่นกับเขาครับอยู่กับเขาเยอะๆ แล้วก็อันไหนดีเนี่ยเราก็จะชี้แนะประสบการณ์เรามีมาเยอะมีทั้งเรื่องดีไม่ดี ทั้งเรื่องเลวทั้งเรื่องดีเนี่ยนะครับเราก็จะบอกเขาให้เขารู้เลยว่าไม่ต้องเรียนรู้เองเรารู้เลยว่าถ้ามึงทำแบบเนี้ยมึงแย่แน่แต่ถ้ามึงทำแบบนี้แบบที่สอนแบบที่ทำแบบนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จจะได้ดีแน่ถือจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องฟุตบอล มึงก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปทำงานไปอะไรได้แน่นอนนะครับก็จะบอกเขาแต่ถ้าคนไหนไม่เชื่อเนี่ยก็จะต้องหนักตีก็ต้องตีตีจนแตกนะครับถ้าอยู่ใกล้ก็ตบเลย แต่ถ้าพอดีด้วยแล้วเนี่ยทุกอย่าง จะให้หมดให้มากกว่าลูกด้วยเพราะลูกไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ก็จะให้แม่เขาเป็นคนดูแต่ผมตรงนี้นี่ผมจะดูแลเองทั้งหมดก็จะสอนจะปลูกฝังเรื่องแบบนี้ให้เขา นะครับต้องตื่นเช้า กินก็ต้องหมดต้องฝาดบ้านเป็นต้องหุงข้าวเป็นต้องซักผ้าเองหมดนะครับต้องให้เรียนรู้เขาหมดถ้าเขาอยู่ครอบครัวเขาเนี่ยจะไม่ได้ทำเลย พ่อแม่จะเป็นคนทำให้หมดโอ้ยโอ้อะแล้วลูกก็ไม่เป็นอะไรเลยทำอะไรก็ไม่เป็น หุงข้าวก็ไม่เป็นฝาดบ้านก็ไม่เป็นซักผ้าก็ไม่เป็น แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะต้องไปทำเองแล้ว แล้วเราก็จะทำเป็นยังไงนะครับ พอเรื่องพื้นฐานพวกนี้ไม่เป็นเนี่ย เรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นยากครับครับ
จำนวนเด็กจำนวนเท่าไหร่ครับแล้วก็ เสี่ยโหน่งต้องมีค่าใช้จ่ายต้องดูแลยังไงบ้างแล้วเด็กมีต้องจ่ายเงินอะไรไหม
ครับตอนแรกๆมีประมาณ 70-80 คนนะครับแล้วหลังๆเนี่ยคือเขาประพฤติตัวไม่ดี ไปติดยาเสพติดมั่งอะไรบ้างไม่สู้บ้างบางคนก็ไม่สู้เห็นว่าหูอยู่นี่เหนื่อยเช้าก็ต้องซ้อมเย็นก็ต้องซ้อม ตื่นก็ต้องเช้าอะไรก็เช้าแต่พอเพื่อนไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคนที่ไม่ได้อยู่แคมป์โอ้ยตื่นสายก็ได้เช้าก็ไม่ต้องซ้อมมาซ้อมเย็นนิดหน่อยเขาก็เอาแง่นั้นไปคิดเราก็เตือนเราก็บอกแล้วบางคนเขาก็ไม่เอาเขาก็ยอมแพ้เขาก็ออกไป นะครับ ครับ
ในแต่ละปี ใช้เงินเท่าไหร่ครับแล้วก็เด็กเนี่ยกินอยู่นอนอันนี้เสี่ยโหน่งรับผิดชอบหมดเลยใช่ไหม
ครับครับเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 นะครับ ก็จะมีค่า โรตีค่าน้ำเต้าหู้ค่าข้าว3 มื้อนะครับ พอวันเสาร์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องมี ให้ไปตลาดนัด เพราะที่นี่แคมป์เนี่ยจะอยู่ใกล้ตลาดนัดก็ให้เขาไปรีแลกซ์ คนละ250 คนก็ที่ละหมื่นละหมื่นนะครับ ให้เขาไป หาของกินให้ไปเดินเที่ยวไปอะไรเขาเอง นะครับก็ที่เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 200,000 ถึง 250,000
ปีหนึ่งก็ประมาณ3 ล้าน
ก็ประมาณ10 เดือน 2.5 ล้านประมาณ 2.8 ล้าน 3 ล้านนะครับก็
หวังผลประโยชน์อะไรไหมจาก
ไม่ได้หวังอะไรเลยคุณจะไปเอาอะไรมาให้เรานะครับ ไม่มีหรอกครับแต่ก็หวังให้เขาแค่ได้ดี ให้ใครได้ไปประสบความสำเร็จสักคนสองคนหรือถ้าไม่ได้เลยเนี่ย ให้โตไปแล้วก็ให้ไปเป็นแบบคนดีคนมีความรับผิดชอบอย่าอยู่ไปวันๆอะไรเงี้ยครับให้รู้จักคิดรู้จักอะไรให้มาดูแลครอบครัวตัวเองนั่นแหละไม่ต้องมาทำอะไรให้ผมหรอกให้เขาไปดูแลครอบครัวเขาเองนั่นแหละ
เสี่ยโหน่งมีทำอะไรนอกจากที่เลี้ยงเด็กๆแล้วยังมีทำสร้างสนามฟุตบอลทำรถเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับครับมี ก็มีรถเดินทาง2 คันเพราะว่าบางที แต่ก่อนไม่มีแต่พอขอโรงเรียนเขาเนี่ยบางทีเขารับปากไว้แต่พอใกล้ๆแข่ง เขาบอกไม่มีโอ้โหเราก็โอ้โหลำบากเลยจะทำยังไง ก็เลยมีเองแล้วพอจะจ้างเขาเนี่ยบางทีมันก็แพงเราก็เลยมีเองดีกว่าอยากจะไปไหนอะไรไหนเมื่อสะดวกสบายกว่า ก็เลยมีรถประจำสโมสร2 คันนะครับ
มีสนามฟุตบอลให้ซ้อม
ครับมีสนามฟุตบอลให้ซ้อม
ยังอยากจะชวน เด็กๆคนอื่นเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ไหมครับ
ครับ คนไหนที่ ครอบครัวลำบากนะครับหรืออยากจะมาไม่ลำบากแต่อยากจะมาแต่เน้นนะครับจะต้องระเบียบวินัยดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับมาได้เลยให้โอกาสทุกคนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับขอประชาสัมพันธ์และเชิญชวนเลย ก็ยังขาดอีกหลายตำแหน่งจาก ที่นอนก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ผู้ปกครองไม่ต้องกลัว ถ้ามาอยู่ที่นี่กลางคืนนี่ออกไปไหนไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามียามอยู่ ยามจะคุมทางเข้าทางออกลงสีผมมีทางเดียว มันจะมียามคุมอยู่ตลอดมันไม่ได้ออกไปไหนแน่นอนมาอยู่ที่นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วพอไปโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ไกล1 กิโล ก็หัดให้เด็กเดินกันไปแต่ถ้าวันไหนฝนตกหรือวันไหนก็มีรถไปส่งจะมีคนไปรับไปส่งนะครับ
ฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีหมดทุกอย่างครับฟรีหมดทุกอย่าง ก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอกนะครับแต่อยากจะให้โอกาสแล้วว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่มีโอกาสแบบนี้เลย พอเรามีโอกาสที่จะให้ได้เราก็เลยอยากจะตอบแทนแค่นั้นแหละครับ
ไม่ได้บ้าใช่ไหม
ไม่ได้บ้าไหม ไม่ก็บ้าเหมือนกันแหละครับบ้า บางคนเขาว่าผมบ้ามันเฮ้ยมึงทำไปทำไมวะ มึงทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร บ้าก็ได้ถ้าบ้าแล้วไอ้พวกนี้มันได้ดีก็ยอมบ้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักบุญแห่งล้านนานะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ฟุตบอล108จะเดินทางไปทั่วประเทศแล้วก็นำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับโดยเราจะนำการสนับสนุนไปให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ฟุตบอล108 VLOG ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ